เอ๊ะ สุริยาอยู่ไสเนาะ บ่เห็นมันจักเทื่อ มันอยู่นี่
สวัสดีค่ะ เอฟซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร ตื่นเช้ามานะคะ เอฟซี จะพาเอฟซีมาเที่ยวอ่างพุทธอุทยานอำนาจเจริญนะคะ บรรยากาศคลองน้ำนะคะ นี่อยู่ใต้อ่างพระอุทยานนะคะ
ให้เอาลงจักพอให้มัน จักเครื่องพอให้มันบ่อันนั้นนะ ให้ไปแล้วพุ่นนำแน่ คันเอาลงนี่เบิดนี่บ่ค่อยตายเด้
นะคะ เอฟซี บรรยากาศอ่างพุทธอุทยาน ก้นท่อนะคะนี่ ก้นท่อ ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำแรงมากนะคะ หลังจากทั้งปีฝนไม่ตก ตกมาก็น้อยมากนะคะ เพิ่งตกเดือนนี้ได้ 10 กว่าวัน ก็เริ่มมีน้ำ น้ำขึ้นนะคะ น้ำเริ่มขึ้น ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟซี ย่าหน่อยตื่นใหม่ ตาตูบตาโปอยู่ค่ะ เอฟซี คลอง จะพาขึ้นไปดูคลองชลประทานนะคะ จะพาขึ้นไปดูอ่างพุทธอุทยานแห่งชาติอำนาจเจริญ
ปิดแล้วเปิดต่อบ่ได้บ่
ได้เบิดเลยละ ไปกับปู่สำนะคะ ปู่สำ
ไปดูน้ำอ่างครับ เอฟซี จะพาย่าหน่อยไปดูน้ำอ่างน้ำล้นสปริงเวย์
ตื่นขึ้นมายังไม่ได้ทำอะไร ชวนปู่มาเที่ยวอ่างพุทธอุทยานเนาะ
มาเที่ยวอ่างไปนา
แล้วก็จะเลยไปที่นา ไปยามปลาเหมือนเดิม
ดูน้ำอ่าง
ชีวิตประจำวันก็มีแค่นี้ อำนาจยังเที่ยวไม่ทั่วอยู่ ค่ะ FC
แต่ละวันช่วงนี้ฝนตกมาก
ช่วงนี้ฝนตกมาก
น้ำแป๊บเดียว เต็มอ่างเลย
เต็มอยู่บ่
เต็มล้นแล้ว เขาบอกว่าล้นแล้ว
ยังไม่ท่วมปากแค่เนาะ
สปริงเวย์
นี่ เห็นไหมคะ FC วิถีชนบทมีคนหาปลาหาอะไร ใส่มอง คือบักในนะ บักใน เห็นไหมคะ อ่างพุทธอุทยาน ตื่นเช้ามาย่าหน่อยก็อยากมาดูอ่างพุทธอุทยานเลยชวนปู่สำมาดู น้ำเต็มเลยเนาะ งวดนี้ ฝนตกงวดนี้น้ำเต็มเลย จอด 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 หรือจะไปจอดปากแค่ให้ เอาปากแค่ก็ได้ เห็นไหมคะ บรรยากาศน้ำนะคะนี่
น้ำกำลัง
น้ำขึ้นสูงแล้ว
ฝนก็หยุดตกแล้ว แต่ว่าน้ำมัน น้ำค้าง
ฝน เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตกเลยเนาะ
คืนนี้ไม่ตก
ปกติจะตี 5 จะตกทุกวัน แต่เมื่อคืนนี้ไม่ตก
ตัวนี้เขาเรียกอ่างน้ำพุทธอุทยาน
อำนาจเจริญนี้ก็จะมีสองแห่งเนาะ อ่าง
สามแห่ง สี่แห่ง
สามแห่ง
อ่างห้วยสีโท
อ่างห้วยสีโท
อ่างร่องน้ำซับ แล้วก็อ่างพุทธอุทยาน
จอดดูปากแค่นี่ ว่าน้ำมันขึ้นสูงขนาดไหนคะ นี่บรรยากาศน้ำนะคะนี่ ย่าหน่อยก็จะพา FC มาดู มันจะเลยไปแล้วนะ โอ้ พอดี พอดีท่วมปากพอดี
มาดู
จอด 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 จอด
กำลังยัง
เดี๋ยวไปถ่ายนี่ FC พา FC มาดูก้นท่อนะคะ ค่ะ เอฟซี นี่คืออ่างพุทธอุทยานอำนาจเจริญ น้ำกำลังจะท่วมปากจระเข้แล้วนะคะ เอฟซี ถ้ามันแรงมันก็จะล้นแบบสวยงาม แต่นี่มันยังไม่ล้นนะคะนี่ เอฟซี เขาเรียกระดับน้ำ ระดับเก็บกักน้ำ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟซี ย่าหน่อยชอบมาดูธรรมชาติของน้ำ ถ้าฝนตกแรงๆ มันก็จะล้นเลย เห็นไหมคะ เอฟซี บรรยากาศ ย่าหน่อยตื่นเช้ามาก็อยากมาดูบรรยากาศธรรมชาติ ใช่นี่บ่ โอ้ เอาอันย้ำ อันไผใส่มอง ก็สิพอได้อยู่เนาะ
จังหวะ อันนี้ของมึงยาวว่า
บ่
ของมึงยาวคักๆ เนี่ย
ยกมึงสิ
บ่มีพ่อเลยเนาะ ก็คือนกโลนักแท้ๆ เด้
หนักบ่
อย่าว่านก
บ่ โอ้ย คือเฮ็ดด้ามสั่นเนี่ย มันสิยกได้
โอ้ ผู้ชายเนาะ เขาก็ได้ เจ้าเขาก็สิดึงห่าวขึ้นมาสิตัว เห็นมันเฮ็ดอยู่หมู่บ้าน ฝั่งนั้นเป็นห้องบักกอก
เออ
เมื่อวานเนี่ยมันบ่ทันได้ล้นเด้ ขนาดเขาระบายสองคลองได้นี่ เขาบ่ระบายนี่ล้นแฮงกว่านี้
น่าสิมันล้นๆ แน่ ให้มันขยะมันสกปรกลงไป
เมื่อวานนี่จะไปกินหยังอีหยัง
มันซุลูซิลี่อยู่นั่น มันขยะ
เขาเจ้ามาตัดหญ้านะ พวกนี้ก็บ่ว่าสิสลาดเนาะ อันเฮ็ดอันใส่ปลาอยู่ก็ได้เนาะ
เออ เจ้าบ่ให้มันล้นออกคักๆ ซะก่อน ทำสะอาดนะ เห็นไหมคะ เอฟซี บรรยากาศ โอ้ ตั้ง 9 นาทีแล้วนะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟซี ย่าหน่อยพามาชมอ่างพุทธอุทยานนะคะ เอฟซี คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ